พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนให้เราเนี่ยพยายามรู้จักสังโยชน์ สังโยชน์ก็คือความผูกใจ ความผูกที่อาศัยอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ก็คือตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิด การที่อายตนะภายในและภายนอกกระทบกันเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดสังโยชน์ เกิดเครื่องผูกจิตใจขึ้นมา ก็ต้องทำสติดูให้รู้จัก คือถ้าไม่มีสติสังโยชน์ก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอด แต่ถ้ากำหนดสติให้รู้จักทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ และก็ให้รู้จักสังโยชน์ที่อาศัยอายตนะทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยบังเกิดขึ้นที่มันสืบเนื่องกัน ก็ต้องฝึกหัดทำสติกำหนดดูในปัจจุบันเนี่ยแหละ คือกำหนดดูในธรรมะที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันทุกๆเวลาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องเปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอด เพื่อรับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์และจิตใจเนี่ยเมื่อน้อมออกไปรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือไปรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็จะเกิดสังโยชน์มีสังโยชน์คือมีความผูกจิตใจให้ติดอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น ผูกจิตใจให้ติดอยู่กับรูปที่ตาเห็น ผูกติดอยู่กับเสียงที่หูได้ยิน ผูกติดอยู่กับกลิ่นที่จมูกได้ดม ผูกติดอยู่กับรสที่ลิ้นได้ลิ้ม ผูกติดอยู่กับโผฏฐัพพะที่กายได้สัมผัสหรือกายได้ถูกต้อง ผูกอยู่กับธรรมะหรือเรื่องราวต่างๆที่ใจไปนึกคิด และจริงๆแล้วก็มีการผูกใจติดอยู่กับตาด้วย ไม่ได้ผูกอยู่กับรูปอย่างเดียว คิดว่าตาเป็นของเราก็เป็นเครื่องผูก หูจมูกลิ้นกายก็ผูกติดเอาไว้ เวลาที่ไปเห็นรูปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะตาที่ตาไปเห็นก็ต้องอาศัยตา เพราะฉะนั้นเมื่อผูกใจในรูปก็เลยผูกใจอยู่กับตาด้วย ก็คู่กันไป ก็จะมีสังโยชน์อยู่ด้วย ก็มีเครื่องผูกอยู่กับรูปด้วย สิ่งที่ตาเห็นแล้วก็อยู่กับตาที่ไปเห็นด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องแยกให้ละเอียด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้ตั้งสติกำหนดดูตาด้วย ดูรูปด้วย แล้วก็กำหนดดูให้รู้จักสังโยชน์ คือความผูกใจเนี่ยที่บังเกิดขึ้นที่อาศัยตากับรูปเกิดขึ้น คือให้มีสติกำหนดรู้อยู่ในปัจจุบันแบบนี้ ตาที่ไปเห็นรูปก็รู้ว่ามันมีเครื่องผูกอยู่ หูได้ยินเสียงก็ให้รู้ว่ามีเครื่องผูกมีสังโยชน์อยู่ จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดก็ให้รู้ว่ามีสังโยชน์มีเครื่องผูกอยู่ ซึ่งความผูกเนี้ยมันจะรู้ได้ด้วยสติ คือจิตที่กำหนด เพราะว่ามันจะปรากฏอาการเป็นฉันทราคะ คือความกำหนัดด้วยอำนาจของความพอใจ หรือความติดใจด้วยอำนาจของความพอใจ ก็จะปรากฏเป็นกามหรือเป็นกามฉันทะ หรืออาจจะปรากฏเป็นความกระทบกระทั่งเป็นพยาบาท หรืออาจจะปรากฏเป็นความสยบติด คือความไม่รู้เกิดโมหะขึ้นก็ อาจจะเป็นความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญเกิดความเคลือบแคลงสงสัยคือจะมีนิวรณ์5เกิดขึ้นหลังจากเกิดสังโยชน์พอมีสังโยชน์เครื่องผูกจิตใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็จะเกิดนิวรณ์ตามขึ้นมาซึ่งนิวรณ์5เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นในจิตใจนั่นแหละสืบเนื่องมาจากสังโยชน์สติปัฏฐาน4ข้อจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานพระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้ดูจิตก็คือให้พิจารณาจิตว่าจิตมีราคะมีโทสะมีโมหะไหมถ้ามีก็ให้รู้แต่พอมาหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานพระพุทธองค์ก็ขยายราคะโทสะโมหะออกมาเป็นนิวรณ์5เพื่อให้กำหนดพิจารณาอาการของราคะโทสะโมหะให้ชัดเจนยิ่งขึ้นทั้งหมดเนี้ยก็สืบเนื่องมาจากสังโยชน์ตัวสังโยชน์นี้ก็เกิดมาจากอายตนะภายในภายนอกที่มันกระทบกันเป็นเหตุปัจจัยทำให้จิตใจเนี่ยไปเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ถ้าหากว่าจิตใจนี้ไม่ผูกก็ปรากฏเป็นเห็นรูปได้ยินเสียงได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสทางกายได้นึกคิดก็อยู่แค่นั้นก็แค่ได้เห็นได้ยินได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสทางกายได้นึกคิดแค่นั้นคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยก็ตกไปแค่นั้นและอาการของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่จิตน้อมออกไปรับหรือไปรู้แต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เกิดดับอยู่แค่นั้นเห็นรูปทางตาแต่ละครั้งมันก็เกิดดับแค่นั้นไปได้ยินเสียงทางหูแต่ละครั้งมันก็เกิดดับอยู่แค่นั้นได้ดมกลิ่นทางจมูกแต่ละครั้งมันก็เกิดดับอยู่แค่นั้นได้ลิ้มรสทางลิ้นแต่ละครั้งมันก็เกิดดับแค่นั้นได้สัมผัสทางกายแต่ละครั้งมันก็เกิดดับแค่นั้นใจเนี่ยไปรู้อารมณ์ก็แค่รู้แต่ละครั้งก็เกิดดับอยู่แค่นั้นเป็นแบบนี้ทุกครั้งไปแต่ว่าอาการที่ไปเห็นรูปทางตาได้ยินทางหูได้ดมกลิ่นทางจมูกได้ลิ้มรสทางลิ้นได้สัมผัสทางกายได้นึกคิดทางใจเนี่ยอาการของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มันยังไม่ดับก็โดยที่มีสังโยชน์คือมีเครื่องผูกใจหรือว่ามันผูกอยู่ในสิ่งที่ตาเห็นนั่นเองคือมันมีสังโยชน์ผูกอยู่ในจิตใจจากการที่ตาไปเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดที่มันดับไปแล้วก็ยังผูกอยู่คือมันมาผูกอยู่ในจิตใจไอ้ความผูกเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสที่มันมาผูกอยู่ในจิตใจไอ้ตัวนี้แหละเป็นสังโยชน์คือมันดับไปแล้วรูปที่เห็นก็เห็นไปแล้วเสียงที่ฟังก็ฟังไปแล้วจมูกที่ดมกลิ่นก็ดมไปแล้วลิ้นที่ลิ้มรสก็ลิ้มไปแล้วกายที่สัมผัสก็สัมผัสไปแล้วใจที่นึกคิดก็นึกไปแล้วแต่เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสทางกายเรื่องความนึกคิดทางใจยังไม่หายไปเพราะว่ามันมาผูกอยู่ในจิตใจมันเป็นสังโยชน์อยู่นี่คือชีวิตของเราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผูกอยู่ในจิตใจนี้จึงเรียกว่าอารมณ์คือเรื่องราวต่างๆคำว่าอารมณ์ก็คือเรื่องที่จิตคิดที่จิตดำริจิตหมกมุ่นถึงนั่นเองสิ่งเหล่านี้ก็คืออารมณ์ก็คือเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องโผฏฐัพพะเรื่องธรรมารมณ์นั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผูกจิตใจ ก็คืออารมณ์นั่นเองเพราะว่าตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายสัมผัสใจนึกคิดเนี่ยมันดับไปแล้วและรูปที่ตาเห็นที่เราไปเห็นสิ่งต่างๆเห็นบุคคลเห็นคนเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นสิ่งต่างๆเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้มันก็ตั้งอยู่ในภายนอกทั้งสิ้นแต่มันก็ไม่ได้เอามาใส่ไว้ในใจแต่สิ่งที่มาเก็บเอาไว้ในใจเพราะมีสังโยชน์ตัวนั่นแหละคือจิตใจที่ผูกติดอยู่กับอารมณ์สภาวะที่มันผ่านไปแล้วแต่มันยังอยู่ในจิตใจนั่นแหละสภาวะที่เป็นอารมณ์แม้สิ่งที่เป็นสมบัติบ้านรถที่ดินเงินทองทรัพย์สินต่างๆทุกอย่างที่เป็นสิ่งอยู่ในภายนอกทั้งสิ้นส่วนที่เข้ามาเป็นของเราว่าสิ่งต่างๆเป็นของเราโดยการอาศัยสังโยชน์มันยังเป็นสังโยชน์ที่มาผูกใจหรือใจมันผูกอยู่กับสิ่งเหล่านั้นก็คือใจเราผูกอยู่กับบ้านอยู่กับรถอยู่กับสิ่งของต่างๆอยู่กับทรัพย์สินเงินทองไอ้สภาวะที่ผูกอยู่นั่นคือสังโยชน์เครื่องผูกติดอยู่สิ่งเหล่านั้นเอาเข้ามาไว้ในจิตใจไม่ได้แต่สิ่งที่เอาเข้ามาได้ก็คืออารมณ์อารมณ์รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเราอาการที่เป็นสิ่งของเราตัวนี้แหละเรียกว่าสังโยชน์เป็นสภาวะที่จิตไปดำริไปนึกถึงไปหมกมุ่นถึงก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาผูกเอาไว้ในใจว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เราเป็นเจ้าของนั้นเป็นเจ้าของนี้อยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วทุกอย่างนั้นมันอยู่ในภายนอกทั้งสิ้นเราไม่ได้เอามาใส่ไว้ในใจเพราะฉะนั้นไอ้ความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยที่เรียกว่าอุปทานหรือความยึดถือเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่อาศัยอยู่ที่ขันธ์ห้านี่แหละซึ่งรวมเข้ามาก็เป็นกายกับใจหรือนามรูปตัวอุปทานความยึดถือเนี่ยก็ยึดถือขันธ์ทั้งห้าหรือยึดถือนามรูปเนี้ยไปด้วยว่าเป็นเราว่าเป็นของเราเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสอุปทานขันธ์ขันธ์เป็นที่ยึดถือ5ประการเนี่ยว่าการที่มายึดถือขันธ์5ประการเนี่ยเป็นทุกข์